มาอัปเดตงาน EP 3 จากบริษัท AS PowerTech เรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับ ว่าวันนี้เรามีงานมีการทำหรือเปล่า หรือว่ามานั่งซุมหัวกันไม่มีงานทำหรือเปล่านะ นี่วันนี้ก็มาดูหน้างานแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้ก็จะปิด Active ไปเป็น 6ใบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ 6 ใบ 4 ใบ แต่ว่าไปกับKW ที่ไม่มี Active นะครับ อีก 2 ใบนะครับ นี่เลย เห็นไหม นี่นะครับ แอมตัว Active ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้คือระบายความร้อนนะครับ เล่นได้นานขึ้นนะ ถ้ามีพัดลมก็เล่นได้นานขึ้น นี่ครับ ตัวแอมก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่1,300นะครับ 1,300 วัตต์นะ ความแรงของแอมตัวนี้นะ แล้วก็มีตัวสายลิงก์เบสนะครับ ตัวนี้คือลิงก์เบสใส่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ใส่ลิงก์เบสคือใส่ตรงนี้เด้อ นี่นะครับ นี่ครับ จะประกอบ 4 ใบนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ดู แอมอู้งานกันอยู่นะครับ นี่นะครับ แอมอู้งานกันอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็นี่ครับ ที่จริงยังทำไม่เสร็จนะ เดี๋ยวผมมาให้ดูวิธีการเชื่อมสายเล็กๆนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหม สายที่เราจะเอาไปลิงก์เบสจากเบสเข้าเบสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น network ที่เราจะประกอบ 6 นิ้วนะครับ นี่มันเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้มันเป็น Active หมดนะครับ พี่ๆแบบว่าผมสงสัยว่าเขาน่าจะเอาไปเล่นแบบว่า parallel นะครับ แบบนั้นแหละครับไหมเป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงขายต่อนะ แล้วก็จะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวใหม่นี้ผมเอาคลิปพี่เขาอธิบายลงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไปย้อนดูที่ช่องผมได้นะ ไปย้อนดูที่ช่องผมได้เด้อ นี่นะครับ นี่ก็ประกอบไปแล้วนะครับ 2 ใบนี้เป็นดอกซับอินซี15นะครับ ไว้ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้1,800 วัตต์นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่จะประกอบขึ้นมานะครับ นี่เนี่ยนะ 4 ใบ โอ้โห ขายดีกันจริงๆนะครับ แบบว่าไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาขายดีกันแบบเราหรือเปล่านะ นี่ไม่ได้อวยร้านตัวเองนะ นี่งานเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้จะประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีประกอบให้พี่ๆน้องๆดูด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าพี่ๆน้องๆจะหาว่าเอ้ยมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่ามันเป็นแบบว่าเรียกเอายอดวิวหรือเปล่า นี่ไม่ใช่นะครับ นี่งานขนส่งจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูว่ามันเป็นขนส่งจริงหรือเปล่านะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปมันหน้างานนะครับ นี่คือตารางงานนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยยาวเลยนะครับมันเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับเนี่ย เห็นไหมบวกแอมเห็นไหมเนี่ยบวกแอม เนี่ยแล้วก็จะเป็น6x6 6ใบเห็นไหมเนี่ยเลยก็มีเสามีเป็นชุดเครื่องเสียงเนาะ เนี่ยแล้วก็จะมี QS บวกซับด้วยนะครับงานเราเน่ะเยอะกันทุกวันนะครับ นี่นะผมก็ยังทำสายอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเพื่อนผมก็ต้องติดเทปนะผมลืมแนะนำไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราติดเทปไว้นะครับเพื่อกันลมออกนะครับไม่ให้แบบว่าแพ็คๆออกตรงที่แอมนะครับตัวนี้คือ ดีมากนะครับ network ตัวที่เราจะใช้อยู่ในแบบว่าประกอบ6นิ้วนะครับตัวนี้ ซ้ายซ้าย ซ้ายเราต้องซ้ายซ้ายซ้ายโอ้
ถ้าไซส์นี่คือไซส์ซอกคอ
ไซซอกคอนะบอกว่าไซซอกคอ อ่ะเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่เราจะประกอบไซส์กับ6นิ้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็น network ที่เราจูนมาอย่างดีนะครับจูนมาเราจะคัดเป็นแบบว่ารุ่น6นิ้วก็จะใส่6นิ้วเลยนะครับ5นิ้วก็จะใส่5นิ้วจะแบบว่าไม่รวมกันนะครับเพราะว่าเสียงเราจูนคัดออกมาแบบเป็นคนละแบบกันนะครับวันนี้ก็จะปิดไปนี่นะครับเท่าที่พี่ๆน้องๆเห็นนี่แหละก็จะเป็น QS ด้วยนะครับ QS 12เด้อ ตัวนี้ก็ตู้เปล่าอยู่ที่ 1,900 พร้อมตะแกรงอะไรอุปกรณ์ครบมีใยครบนะครับ 1,900 ถ้าพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะครับตัวนี้ก็ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 2,600 นะครับพร้อมไซส์ไม่มี Active นะครับย้ำว่าไม่มี Active ใบละ 4,500 นะครับคู่ 9,000 เนาะคู่ 9,000 ถ้าเป็น Active ตัวนี้ก็ รวมตู้เปล่าก็ 4,500 เนาะแล้วก็ Power Amp นี่ก็ 6,000 เนาะ ก็ นั่นแหละครับ 6,000 แล้วก็บวกเอานะครับน่าจะเป็น 15,000 นะครับต่อใบนะ 15,000 ต่อใบแต่ว่าแน่นแบบว่าเสียงดีแน่นอนผมแนะนำแบบว่าร้านไม่ใหญ่มากหรือว่าเราจะกินเหล้าเป็นคาราโอเกะนะครับตัวนี้ร้องได้หมดนะครับรับได้หมดนะครับตัวนี้เล่นกับมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งก็ได้เลยนะครับร้องไมค์คาราโอเกะดนตรีสดนะ <coughs> ลิ้นพันนะครับไม่เป็นไร ลิ้นพันนะ นี่เลยนะครับก็ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้มันใช้ไมค์ตัวในตัวมันได้ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ แล้วก็จะมีUSB บลูทูธด้วยนะครับเล่นจากบลูทูธก็ได้ตรงนี้กดตรงนี้ถ้าแบบว่ากดบลูทูธนะ กดตรงนี้ก็เร่งเสียงตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าใช้ไมค์ก็เร่งตรงนี้นะครับตัวนี้ เร่งตรงนี้นะครับอ่ะ ไม่รู้มาอะไรมากตัวนี้ก็จะเป็นช่อง mix นะครับตัวนี้เป็นช่อง mix นะ เข้าใจกันแบบนั้นแหละครับโอเค นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ นี่นะครับมาถึงขั้นตอนที่เราจะประกอบแอมนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวที่เราจะเชื่อมกับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวนี้นะครับตัวที่เราจะลิงก์นะครับเผื่อแบบว่าในเหตุการณ์แบบว่าแอมตัวนี้พังนะครับแล้วก็ส่งกลับมาให้เรา แบบว่า ซ่อมได้นะครับตัวนี้รับประกัน1ปีนะครับแอมตัวนี้รับประกัน1ปีเด้อ1ปีเด้อจ้า นี่นะครับการที่เราใส่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราทิ้งลงไปเลยนะครับสายนี้เราเอาลงไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปล้วงจากหน้าดอกก็ได้นะครับหน้าตู้ก็ได้เอาตัวนี้เราใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเลยเนี่ย ปึ๊บอย่างนี้เลยแล้วเราก็ เล็งซ้ายขวานะครับเล็งซ้ายขวาเลย ให้แบบว่ามันอยู่มุมตรงกลางนะครับเพื่อความสวยงามนะครับไม่ได้เพื่ออะไรหรอกครับเพื่อความสวยงาม เนี่ยครับน็อตที่เราใช้ยิงก็จะเป็นน็อตแหลมตัวนี้นะครับยึดแน่นดีนะครับตัวนี้เพราะว่าหลายตัวนะ การที่เราจะยิงเราต้องปรับระดับนะครับปรับระดับ สว่านไว้อยู่สัก14ก็ได้นะครับเบอร์14ก็ได้นะครับ จังหวะยิงมันจะได้แบบว่าสม่ำเสมอนะครับ จะไม่ได้แบบว่ากดแรงเกินไปนะครับแล้วตอนแรกผมลืมบอกไปนะครับ ต้องไม่แน่นเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะกระเดิดมาอีกข้างหนึ่งนะครับตัว2เราก็ค่อยแน่นได้นะครับ เนี่ยมาแล้วเนี่ยครับง่ายๆเลย เนี่ยปรับเป็นเบอร์14นะครับแนะนำเป็นเบอร์14เลย เนี่ยเราก็แน่นๆยิงยิงยิงไปเลยครับไล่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 ยิงเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆครับ Active เนี่ย ผมก็มาให้ดูการประกอบแล้วก็การยิงของผมเลยนะครับ มันอาจจะแบบว่าไม่เป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่บูลลี่กันเนาะ ไม่บูลลี่กันเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำงานกันนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับไม่เป็นไรเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ยตัวนี้คือตัวลิงก์เบสนะครับตัวนี้คือตัวลิงก์เบสจากใบไปอีกใบหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ Active นะครับลิงก์ไปที่ใบไม่มี Active นะครับ ตัวนี้เนาะลิงก์ไปที่ใบไม่มี Active นะพี่ๆน้องๆก็แต่ว่าก็คงจะรู้กันแล้วแหละนะครับถ้าใครรู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูได้นะครับดูได้ เพื่อความรู้นะครับผมก็ไม่ได้รู้มากหรอกครับแต่ว่าผมมาปันแบบว่าแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ดูแล้วก็ไม่ได้ประสบการณ์อะไรก็เล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราใช้ยึดก็จะเป็นน็อตตัวเล็กนะ เนี่ยครับ น็อตตัวนี้เลยเล็กๆอย่างนี้นะ เรายิงกดตัวนี้เดี๋ยวผมจะพลิกหน้าตู้ให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับโอเคครับเพื่อความสวยงามไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมให้พี่ๆน้องๆดูนะ เพื่อความไม่น่าเบื่อนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการใส่สายกันเสร็จแล้วนะครับเป็นดอก15ซับอินซีนะครับโครงหล่อไว้3นิ้วนะครับเนี่ยเลยนะครับ800วัตต์เด้อ800วัตต์เด้อจ้า เนี่ยแดงใส่แดงเนอะดำใส่ดำนะครับเนี่ยแดงใส่ดำนะ แดงใส่แดงดำใส่ดำนะครับเนี่ยกำลังจะประกอบขึ้นมาครับเนี่ยเลย เพื่อนผมก็ทำงานอยู่ด้านโน้นนะผม จะถ่ายตอนที่ผมยิงดอกให้ดูด้วยนะครับมาไปดูกันตอนยิงดอกเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการยิงเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เลยนะครับ6ใบเลยนะ จะเป็น Active 4 ใบแล้วก็จะเป็นไม่ Active อีก2ใบนะครับ ถ้าพี่ๆ ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงต้องแบบว่าขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจัดชุดเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกแบบว่าให้ดูอีกนะครับตอนที่จัดชุดแล้วนะครับนะ งั้นก็รอติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเด้อ